ค่ะวันนี้เราจะก็จะมาอยู่บ้าน แต่ว่าเราจะมา ลงน้ำกัน แต่ว่า พับขาเก่ง พับขาเก่งกัน โอเคเดี๋ยวไป โอ้ เย็นมาก เย็นมากเลยนะ อ่ะ วันนี้ก็อยู่ในบริเวณ บ้านตรงไหนนะ นะ วันนี้เราก็ ตรงไหน นี่ มีคน อันนี้จะพัน เด็กไม่ใช่อันนี้พัน นี่พันแท้ พันดำ ต้องแบ่งพันนะครับ ตรงไหนมีอะ
ที่ไหนอย่าเล่นในน้ำเลยลูก
ไม่ยากตรงไหนถือจับดีๆอยู่ นี่บริเวณนอกบ้าน เดี๋ยวเพิ่มแสงนะ ดูบริเวณท้องฟ้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ตรงนั้นอะเข้าใจไหม ตรงนั้น ตรงนั้นคือ คือเสาอากาศนะ ปรับ
มันเนียนเลยนะ
เห็นไหม เนี่ยที่ในชีนไหม
ไม่มีหลุมเลยอ่ะ
นี่นะ เดี๋ยววันนี้ มา อันนี้ก็อยู่กับช้างนะแต่ว่าตรงนั้นไม่กล้า กับโทรศัพท์แตก ไม่กล้าใส่น้ำจริงนะ
แล้วมาทานอ่ะโอเค
เดี๋ยวต้อง
ลองใช้เองตัวที่
อันนี้ นะ นี่ มีต้นไม้นะแต่ว่าไม่ใช่ บอกว่า ใช่แบบนี้นะ ให้ต้นไม้ ไปเดี๋ยวเราไป ดู
ยี่ห้อที่จะเอานะ
ในบ้านกันก่อนนะไป
สองร้อยกว่าบาท
เราไปกันเลย แต่เออคิดว่าวางคลิปก่อนไม่มีใครอัปเกรดมาแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ